สวัสดีครับ มาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากหิมะไปแล้ว แต่ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่านะครับ อันนี้รอบสองผ่านไป มะม่วง น่าจะอยู่นะน้ำมะม่วง น้ำดอกไม้น่าจะอยู่ ฝรั่ง ไม่แน่ใจ 50% นี่ตายหมด ชะพลู ไม่แน่ใจอาจจะตายก็ได้ มะละกอ หักหมด นะหักหมด ตอนนี้อะไรวะเริ่มละลายแล้วเริ่มละลายนะหิมะเริ่มละลาย ตอนนี้อาจจะพอมีสิทธิ์แตกกิ่งใหม่ได้ นี้ ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจ อาจจะฟื้น อาจจะฟื้น นะเรียบร้อย เรียบร้อย มะนาวเรียบร้อย อาจจะแตกกิ่งใหม่ได้นะ เดี๋ยวจะต้องรื้อฟื้นกัน โอเค อันนี้เดี๋ยว จะพยายามเด็ดใบไว้กิน นะอันนี้ไม่ตาย แต่กะเพราแล้วพาตายหมด นะ ตัวนี้คือขึ้นช่ายน่าจะรอด ทนกว่าเพื่อนนะ ขึ้นช่ายทนกว่าเพื่อน อันนี้ ตายบ้างไม่ตายบ้างนะเพราะว่ามันขาดน้ำด้วยอย่างหนึ่ง มะกรูดต้องรักษาเต็มที่ สะระแหน่ไม่ตายตะไคร้ตาย มะละกออาจจะ มีสิทธิ์ฟื้น นะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องรื้อฟื้นกันใหม่ นะ ตาย 99.9% นะครับ ตาย 99.9% หลังจากหิมะตกรอบสอง นะ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว อันหิมะเริ่มละลาย ตอนนี้อุณหภูมิก็ สูงขึ้นเรื่อยๆ นะ พรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นวันเริ่มนะ เปิดร้านทำงานแล้ว คิดว่าอย่างนั้นนะ นานกว่านี้คงไม่ไหวนะครับผม ลูกพี่หิมะมาเยี่ยม นาน ประมาณ1อาทิตย์เต็มๆนะ ประมาณ1สัปดาห์เต็มๆนะ มีผลกระทบมาก ทั้งด้านบุคคลแล้วก็ ครัวเรือนไปจนถึงรัฐ เสียหายเยอะ นะครับ ตอนนี้ไม่มีน้ำใช้ต้องต้มน้ำดื่มนะ เพราะว่าระบบประปาไม่สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ ไม่สามารถที่จะกรองได้ ไม่สามารถที่จะฆ่าเชื้อด้วย UV ได้ ต้องต้มน้ำกิน นะครับ นี่คือสภาพ ความเสียหายที่เกิดขึ้น นี่เราดูเฉพาะภายในบ้านเรานะฮะ ยังไม่ได้ออกไปข้างนอก ยังไม่ได้พูดถึง ความเสียหายทางด้าน ภาครัฐ นะ นี่เฉพาะครัวเรือนของเรานะ พืชผักที่ปลูกไว้ตายเกลี้ยง น้ำไม่มีดื่มไม่มีกิน นะ ประมาณนี้นะครับ ก็บ้านผมนี่คือยังโชคดีอยู่ที่ไฟฟ้าไม่ดับ ทำให้มีไฟฟ้าใช้อยู่ ยังมีแก๊สอยู่ นะ แล้วก็ อะไรอ่ะ น้ำประปายังไหลอยู่ แต่ว่าคุณภาพไม่ได้มาตรฐาน คือไม่สามารถกรองเชื้อโรคฆ่าเชื้อโรคได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ โดยสรุปภาพรวม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากครับ